โอเค กี่อัน กี่ลัง
ทั้งสอง
อันนี้ด้วย อันนี้จะไปทำอะไร จะให้ปิ่นโต
จะไปเก็บขวด
อย่ากระโดดไม่เอา ไหนตอบสิ ไม่ จะให้ปิ่นโตหัดเอาสิ่งขวดพวกนี้เอาไปทำอะไรคะ เอาไปขาย
เอา ขาย
เพื่อเอาตังค์มาให้ปิ่นโตเก็บใช่ไหม ใช่ไหม ไปไหนคะ หนูไปไหนคะ ไปขายขวด เอาเงินมาทำอะไร
ซื้อขนม
เออ หนูต้องหัดทำหัดเก็บตังค์ เพราะว่าขวดพวกนั้นทิ้งไปก็ ไร้ประโยชน์ เอามาเป็นเงินให้เป็นสิ่งที่มีค่าให้หนูซื้อขนมดีไหมคะ ดีไหมคะ หนูหาวอะ ไปเดี๋ยวไปกัน มาอ่ะหิ้วไป อ่ะหิ้วไป หิ้วไปค่ะ หิ้วไปให้เขา หิ้วไปให้เขา ไป อ่ะ เดี๋ยวลองดู อ่ะ น้องปิ่นโตไป คนขาย รับตังค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้กี่บาทคะ
ไม่รู้
โอ้ สองลังนิดๆใช่ไหมได้15 บาทใช่ไหมคะ โอเค ดีใจไหมดีใจไหม เก็บไปซื้อขนมนะ
ค่ะ